กลับมากับ Money Coach เพื่อนรักพารวยกันต่อค่ะ วันนี้นะคะ หลังจากที่คราวที่แล้วค่ะ เจ้ามันนี่ก็ได้ให้เคล็ดลับ 3 ข้อค่ะ เพื่อที่จะทำให้คีร่าได้ความปรารถนาที่เธอต้องการ ก็คือการที่ได้ไปแลกเปลี่ยนเพื่อพัฒนาภาษาอังกฤษในช่วงฤดูร้อน คอมพิวเตอร์นะคะ อยากได้คอมพิวเตอร์แล้วก็ช่วยจ่ายหนี้ให้คุณพ่อคุณแม่ได้ แล้วก็ได้ให้ไปแล้ว1ข้อก็คือให้คีร่าค่ะ ไปทำอัลบั้มความปรารถนามานั่นเอง แล้วทุกคนล่ะได้ไปทำอัลบั้มความปรารถนามาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราก็จะมาต่อกันกับอีก2อย่างค่ะ ที่จะทำให้ความฝันของตัวเองเป็นจริงได้ไปกันเลย ฉันนึกขึ้นมาได้ว่าเจ้าลาบราดอร์บอกว่ามี3อย่างที่ทำให้ฉันสามารถทำความฝันของตัวเองให้เป็นจริงได้ อย่างแรกก็คือการทำอัลบั้มความปรารถนา แล้วอีก2อย่างล่ะคืออะไร แค่คิดเท่านั้นค่ะ เจ้ามันนี่มันก็คงได้ยินแล้ว คำอธิบายก็เลยมาทันที สิ่งที่2ที่เธอทำได้ก็คือ จงดูรูปพวกนั้นทุกวัน และจินตนาการถึงตอนที่เธอไปอยู่อเมริกา ตอนที่เธอได้แล็ปท็อป แล้วก็พ่อเธอจะภูมิใจแค่ไหนที่จัดการเรื่องหนี้สินได้พอฟังเจ้ามันนี่พูดอย่างนั้นเสร็จ ฉันก็ประหลาดใจอย่างมาก นี่ก็เหมือนนั่งฝันนะสิ แม่บอกเสมอว่าไม่ควรนั่งฝันกลางวันนะ พอเจ้ามันนี่ได้ยินเช่นนั้นค่ะ เขาก็เลยพูดว่า โอ้ย เขาเรียกว่าการทำให้เกิดภาพจ้ะ มนุษย์ทุกคนที่จะบรรลุอะไรสักอย่างในชีวิต ต้องฝันก่อนทั้งนั้น เธอจ๋า พวกเขาต้องจินตนาการซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซ้ำแล้วซ้ำเล่า มาว่ามันจะเป็นยังไงนะ ถ้าไปถึงความปรารถนาได้ ไปถึงเป้าหมายได้ เราจะไม่หยุดแค่นั่งฝัน บางทีมันก็เป็นประเด็นที่แม่ของเธอต้องการจะสอนหรือเปล่า ก็คือให้เราคิด แล้วก็หาวิธีลงมือทำนั่นเอง คีร่าฟังแบบนั้นเสร็จ คีร่าก็เริ่มรู้สึกแปลกๆค่ะ มันช่างต่างกับบทเรียนแรกที่ฉันคิดไว้เลยเกี่ยวกับเรื่องเงินที่ฉันจะได้เรียนรู้ โอ้ย เขาเรียกว่าการเรียนรู้เยช่างซัก มันนี่ตอบทันที มาทำความรู้จักความคิดใหม่ วิธีการใหม่ๆ ถ้าเกิดเรายังคิดแบบเดิม ผลก็ออกมาแบบเดิมสิ และเพราะว่าสิ่งที่ฉันบอกเธอมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับเธอ ฉันก็เลยอยากจะแนะนำว่าจงอย่าตัดสินถ้าเธอยังไม่ได้ทำ หากไม่นึกเป็นภาพแล้วคงไม่มีใครไปถึงจุดมุ่งหมายกันหรอก สิ่งที่เราตั้งใจในชีวิตมันต้องเติบโตแน่ๆ คนส่วนใหญ่มัวไปสนใจกับเรื่องที่พวกเขาไม่ได้ต้องการ แทนที่จะมานั่งนึกถึงสิ่งที่ตัวเองต้องการ ฟังเจ้ามันนี่พูดแบบนั้น ฉันก็นึกถึงป้าคริสเทลขึ้นมา ป้ารู้สึกเสมอว่าป้ามีปัญหาหนัก และประสาทป้าจะไม่เข้มแข็งพอจะรับเรื่องพวกนี้ได้ ผลก็คือป้ารับเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่ได้ด้วยซ้ำ ฉันนึกถึงพ่อด้วยอีกคน พ่อมัวแต่นึกถึงเรื่องปัญหา แต่ดูเหมือนยิ่งคิดปัญหาก็แย่ลงเรื่อยๆ ใช่เลย เป็นแบบที่เธอคิดอยู่เลย และเธอคงอยากจะรู้สิ่งที่3แล้วใช่ไหม สิ่งที่3ที่เธอทำได้ก็คืออะไรบอกมาสิมันนี่ กระปุกความฝันมันนี่ว่าต่อ กระปุกความฝันเหรอ ก็ใช่นะสิ ถ้าไม่มีเงินเธอก็ไม่มีปัญญาไปแคลิฟอร์เนียใช่ไหมล่ะ วิธีการที่ดีที่สุดที่จะหาเงินก็คือกระปุกความฝันเนี่ยแหละ เธอไปหากระปุกมานะ แล้วก็เปลี่ยนมันให้เป็นกระปุกออมสิน จงเขียนความฝันของเธอบนกระปุกนี้ เธอต้องมีกระปุกใบหนึ่งสำหรับความฝันอย่างหนึ่งเธอพอจะหากระปุกได้ใช่ไหม แล้วพอเธอหากระปุกได้นะ เธอก็ใส่เงินทั้งหมดที่มีลงไป พอเจ้ามันนี่พูดแบบเนี้ย ปัญหามากมายก็แล่นเข้ามาในหัวฉันนับไม่ถ้วนเลย โอ้ ฉันต้องหากระปุกเยอะเลยอะสิ และกว่าฉันจะมีปัญญาหาเงินมาใส่ได้ทุกกระปุก ก็คงต้องรอจนฉันอายุ 20 ถึงจะเก็บเงินได้มากพอที่จะเป็นไปได้ อีกอย่างฉันคงไม่มีเงินพอสำหรับไปทำอย่างอื่นแน่ๆ มันนี่ฟังดังนั้นเสร็จเนาะ ก็มองฉันอย่างสงบรู้สึกไหมว่าเธอคิดไปก่อนแล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ตลอดเลยเนาะ ก็อาจจะใช่นะ แต่เราลองหาวิธีให้ฉันได้เงินค่าขนมเพิ่มมากขึ้นไม่ดีกว่าหรอ อย่างเช่นฉันได้เงินเพิ่มเป็น2เท่าคงจะดีน่าดู เสียงเจ้ามันนี่เครียดขึ้นมาทันที เธอคงไม่เชื่อฉันตอนนี้หรอกแม่หนูคีล่า แต่ขอบอกว่าถึงเธอจะมีค่าขนมมากขึ้น10เท่า ปัญหาของเธอก็จะมากขึ้นไปด้วยเพราะรายจ่ายของเธอก็จะเพิ่มพร้อมกับรายรับนั่นแหละ ฉันว่ามันนี่พูดแรงไปหน่อยนะ ถ้าฉันได้ค่าขนมเพิ่มขึ้นอีก10เท่า ฉันคงใช้ชีวิตเหมือนอยู่สวรรค์ชั้น7ก็ไม่ปาน แต่เจ้ามันนี่ก็ได้ยินอีกแหละ มันไม่ลดลาวาศอก คีล่า ลองดูพ่อแม่เธอสิ เขาไม่ได้มีเงินมากกว่าเธอเป็น10เท่าหรอ ไม่สิ มีมากกว่าเธอเป็นร้อยๆเท่าเสียด้วยซ้ำ แต่เขาก็ยังชักหน้าไม่ถึงหลัง จำนวนเงินน่ะมันไม่สำคัญหรอกสิ่งที่สำคัญกว่าก็คือเราจะทำยังไงกับมันต่างหาก เราจะต้องเรียนรู้วิธีจัดการเงินที่มีให้ถูกต้อง ถ้าทำได้เราจึงจะมีคุณสมบัติพอที่จะมีเงินมากขึ้น แต่ฉันจะบอกเธอให้ละเอียดในอีก 2-3 วันแล้วกัน ตอนนี้กลับไปหากระปุกความฝันก่อน เธอคิดว่าเธอจะเริ่มทำได้ไหม แต่ถ้ามันมีกระปุกหลายๆใบฉันก็ไม่มีจุดหมายที่แน่นอนนะสินี่ไง เธอจึงต้องเลือกจุดมุ่งหมายที่สำคัญที่สุดออกมาไง มันนี่อธิบายให้คีร่าฟัง ฉันมองรายการเหตุผลที่อยากรวย10ข้ออีกรอบ จริงด้วย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการได้ไปอเมริกา แล็ปท็อป แล้วก็ช่วยปลดหนี้ให้พ่อกับแม่ เอาเป็นว่าฉันจะทำกระปุกความฝันสำหรับ2เรื่องแรกก่อน แต่เรื่องหนี้สินของพ่อดูจะไม่ค่อยมีหวังเลย ใช่แล้วคีร่า มันนี่อ่านใจฉันออกแล้วตอบออกมาอีก 2-3 วันเราจะมาพูดกันถึงหนี้สินของพ่อเรื่องมันง่ายกว่าที่เธอคิดไว้มาก เธอต้องมีกระปุกแค่2ใบพอ นั่นแหละเรื่องที่ต้องทำ โอเค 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 ฉันจะรอ เอ้ย ไม่ใช่ ฉันหมายความว่าฉันจะทำนะ ฉันสัญญา งั้นก็เริ่มเลยสิ มันนี่เรียกร้อง ถึงตอนนี้ค่ะเจ้ามันนี่ก็บอกอีก2อย่างค่ะที่จะทำให้คีร่าสามารถทำความฝันได้สำเร็จก็คือ 1. มองดูอัลบั้มนั้นบ่อยๆค่ะก็คือเป็นการจินตนาการภาพเนาะการนึกถึง เห็นมันเป็นภาพบ่อยๆแล้วก็นึกถึงมันค้นหาวิธีมันก็เหมือนกับที่หมิวคุยกับทุกคนบ่อยๆเนาะคือการจินตนาการนั่นเองลองนึกถึงว่าเมื่อเราได้ความปรารถนานั้นแล้วสิ่งที่เราต้องการแล้วหรือว่าเราทำเป้าหมายของเราสำเร็จแล้วอ่ะเราจะเห็นภาพอะไรมีใครอยู่ตรงนั้นบ้างเราจะรู้สึกยังไงนะคะแล้วก็ฉายภาพเนี้ยซ้ำๆๆๆเข้าไปในเหตุการณ์นี้บ่อยๆเป็นความรู้สึกที่เราได้มาเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดใครติดตามตั้งแต่ตอนซีรีส์ The Magic หรือว่า Science of Getting Rich เนาะถ้าใครยังไม่ได้ฟังก็ลองไปย้อนฟังดูได้เนาะถึงการที่เราจะเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นนะแล้วก็ทำให้เราได้ความฝันของเราเร็วมากขึ้นก็ลองไปจินตนาการกันดูนะคะใครยังไม่รู้วิธีก็ไปตามตอนที่หมิวบอกหรือว่าคลิกลิงก์ข้างบนนี้ก็ได้นะคะและอีกหนึ่งอย่างค่ะก็คือกระปุกความฝันนั่นเองให้เราไปหากระปุกความฝันเนาะเขียนความฝันที่เราต้องการลงไปแล้วก็ใส่เงินลงไปในนั้นนะคะ แล้วระหว่างเรื่องเนาะเราก็คงรู้กันไปแล้วคีร่ากังวลมากถึงว่าเราจะเอาเงินจากไหนมาใส่ในกระปุกเนาะแล้วเราจะทำมันได้ยังไงจากตอนที่แล้วค่ะเราจะไม่ลองนะเราจะลงมือทำแล้วก็เชื่อว่ามันเป็นไปได้นะคะส่วนเราจะทำได้ยังไงเราจะมีวิธีการยังไงเพิ่มเติมก็สามารถติดตามได้ในตอนต่อไปนะแต่ตอนนี้เชื่อก่อนค่ะแล้วก็ไปตามหากระปุกใครที่ยังทำอัลบั้มความปรารถนาไม่เสร็จก็ลองไปทบทวนทำกันดูนะคะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในตอนต่อไปวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์เข้ามานะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ